กราบสวัสดีเพื่อนด้วยนะ มาวันนี้เรามาพบกับเกมมหัศจรรย์แม่น้ำไทย ไปครับ ลุยเลย วันนี้ผมพกทุนมาแค่สองร้อยนะ เดี๋ยวแป๊บนึงผมขอดูไอ้ scatter ก่อนสี่ตัวนะ ถึงจะเข้า หมุนฟรี โอเค มาปรับ bet กันก่อนเลยอย่างแรกทุนเรามาน้อยเอา bet
อ่าเอา bet ที่ห้าไปเลย มาลุยกันต่อ ช็อตนี้นะเข้าอยู่นะ โอเค Y มาสวยงามแบบนี้ A ช่องหนึ่งไหมโอ้ยเต็มหน้ากระดานนี้ก็สวยสิครับ A ช่องหนึ่งโอ้โห Y อีก เต็มคาราเบลแบบบึ้มบั้มซัมเบ้เลยอะแค่แหละช็อตนี้มาอีกนะไหลอีกนะ โอเคสิบมาครับ Y สวยงาม J ช่องแรกไหม โอ้โห J ไม่ช่องแรกนะ ดอกนี้ก็ถือว่าสวยงามนะ super mega ไปก่อนเลยช็อตแรก มาผมขอดู bet ก่อนปรับ bet ไปก่อนเลย เอา bet ที่สิบไปก่อนเลยจังหวะนี้นะ มา มา ไหลกันต่อยาวๆเลยนะ ดูซิวันนี้ตลาดจะแตกหรือเปล่านะ แม่น้ำไทยนะ มาครับ ช่องแรกมะเขือไหมโอ้โหไม่ใช่นะผักกาดมาแทนนะ มีลุ้นอยู่นะ มีลุ้นอีกครั้งนึงโอ้โหสวยงามเงี้ยบุมบัมซัมเบ้เลยโอ้โหวายเต็มอย่างนี้สวยงามไปเลยครับ ตลาดแตกนะ แบบเรือแตกอะตลาดแบบเนี้ย จริงๆนะโอ้โหยังได้อยู่นะ จัดไปนะ ยังไหลอยู่นะ โอ้โหนึกว่าจะไหลต่อนะ แค่นี้ก็สวยงามนะ รางวัล super mega ไปเลยอ่ะเจ็ดหนึ่งเจ็ดอ่ะมาช็อตเนี้ย มาขอดู bet ก่อนเลย ทุนผมเริ่มมีแล้ว จัดไปครับ bet สามสิบเลยลุยกันเลยจังหวะเนี้ยนะ ไหลยาวๆช็อตนี้ มาครับ โอ้โหสวยงามเลยอ่ะช็อตเนี้ย A มาช่องหนึ่งไหม A มาไหมมีลุ้นนะ A ยังไม่มานะลุ้นเยอะด้วยนะ A มาครับสวยงามครับ จัดไปครับแบบนี้โอ้โห มา เงินรางวัลก้อนโตจบด้วย super mega พันห้าเก้าสิบเอ็ดนะ ขอปรับทุนหน่อย ปรับ bet หน่อยห้าสิบเลย เอาไปเลยสามสิบหมุนเลยช็อตเนี้ย ยาวๆเลย ตลาดแตกแน่นอนเลยผมว่านะช็อตเนี้ยนะ จัดไปครับ scatter โอ้โห scatter มาจริงนะ เมื่อกี้มาหลอกนะ รอบนี้น่าจะมาจริงนะผมว่านะ มีลุ้นอยู่นะสองช่องนะ โอเคครับ สวยงามครับ เข้า free spin แล้ว จัดไป สวยงามเลยครับสิบสองหมุนนะ เกมนี้นะ เข้า free spin นะ จัดไปครับ ลุยครับ มา เงินทั้งหมดจะเป็นทองนะ ตลาดแตกแน่นอนนะ จังหวะนี้ โอ้โหสิบไม่มาช่องสองเลย จัดไปครับเหลือเก้าหมุนนะ จัดไปครับสวยงามครับ โอเคครับเหลือแปดหมุน จังหวะนี้แหละ มา คูณสามแล้วนะโอเคจัดไปครับ Y สวยงามคูณสี่ คูณห้าได้ใช้งานไหมโอเคครับไหลไปอีกนะคูณหกแน่โอ้โหเต็มหน้ากระดานอย่างนี้เลยแบบสวยงามมากเลย มา จบที่เงินรางวัลก้อนโต super mega นะ สองพันแปดร้อย นะช็อตเนี้ยนะ เหลือเจ็ดหมุนนะลุยกันต่อครับยาวๆไปเลยผักกาดมาช่องหนึ่งไหม ไม่มานะเงียบนะไปครับ ลุยกันต่อเลยสี่หมุนแล้วนะ สามหมุนแล้วนะ จัดไปครับยังไหลอยู่นะคูณแปดได้แล้วคูณเก้าใช้ไหม จัดไปคูณเก้าได้ใช้คูณสิบหลายจังหวะเนี้ย มาไหมครับจบแล้วนะหมดแล้วนะ มา เงินรางวัลรวมอยู่ที่ สามพันหนึ่งร้อยสี่สิบเจ็ด นะช็อตเนี้ยนะจังหวะเนี้ยนะสวยงามแบบบึ้มบั้มซัมเบ้เลยแค่นั้นแหละ ไปแล้วเป็นไหลกันต่อเลยโอเคครับสิบได้อยู่นะเจช่องสองโอ้โหวายมาช่วยดีมากเลยครับ โอ้โหวายเยอะขนาดนี้ก็สวยงามไปเลย จัดไปครับช็อตเนี้ยนะ ไหลต่อยาวๆเลยครับ ไหลนอกนี่ผมว่าโอเคกว่านะตลาดน่าจะแตกกว่านะไหลนอกนะ จัดไปครับจังหวะนี้นะ super mega เจ็ดพันสามร้อยหกสิบห้านะสวยงามเลยผมว่านะ ไปครับเพื่อนๆโอเคครับ มาแนะนำให้เพื่อนๆเล่นตามนะครับ โอเคครับมาเราเรามาลุยกับเกมมันต่อเลย มา จัดไปครับจังหวะนี้สวยงามมากวายมาสองสามนะสวยงามไปเลยช็อตเนี้ย ยังไงก็พาแตกนะตลาดนะเรียบร้อยครับคิวมาอีก จัดไปโอเคครับไหลกันยาวๆเลย โอ้โหสวยงามเต็มหน้ากระดานแบบนี้นะเดี๋ยวเพื่อนๆคนไหนสนใจเล่นผมจะทิ้งลิงก์ไว้ด้านล่างนะครับค่ายนี้ วันนี้ก็ขอจบคลิปเพียงเท่านี้นะครับ ฝากเพื่อนๆกดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยครับโอเคนะครับ